เล็บยังไงเล็บยังไง
อ่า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 
สวยเนาะ
สวยเธอสวยไง
แค่สารเรื่องหนึ่งเรื่องที่ได้ออกมาโพสต์ขอโทษพนักงานในร้านส้มตำ
อ๋อ
อ่ะเป็นหนึ่งนะเดี๋ยวเรากำลังโอเคโอเค3
ค่ะ
2 1ค่ะถึงกับต้องขอโทษขอโพยเลยเพราะรู้สึกผิดเกิดอะไรขึ้นคะพี่คาริสา
มันก็ไม่ถึงกับแบบว่ารู้สึกผิดแบบว่า
ไม่เห็นตาตานะ
โหดร้ายอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็อยากให้ หมายถึงว่าหน้าเขาคงตกใจอ่ะคือเหมือนพนักงานเขาคงโดนให้มาทำสิ่งนี้อีกทีนึงแล้วเขาคงตกใจเราก็ไม่อยากให้เขาแบบเสียกำลังใจในการทำงานวันนั้นมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
อืม อืม
เหตุการณ์มันมาเป็นยังไงตอนวันนั้นนะคาริสาพอจะย้อนกลับนึกไปได้ไหมครับว่ามันมีเป็นยัง
ได้ค่ะก็เหมือนไปทานส้มตำอะไรอย่างเงี้ยคือวันนั้นเป็นวันที่หนูอะเหมือนวิ่งประมาณ7ที่อะไรเงี้ยแต่ว่าแบบไม่ได้ทำแบบไปหลายงานช่วยเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วตอนเย็นก็โอ๊ยตั้งใจอยากจะกินส้มตำมากติดแซ่บอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนเราก็คงแบบแต่งหน้าเต็มอะไรอย่างเงี้ยพี่เขาก็เลยเหมือนแบบว่าขอเข้ามาถ่ายวิดีโอตอนทานได้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนแฟนเราก็เลยบอกว่าเออแบบไม่ได้ครับอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เลยเหมือน เขาคงไม่ได้คาดหวังการถูกปฏิเสธแล้วหน้าเขาเหมือนเสียใจเราก็เลยสงสารเขาแต่เราก็บอกเขาว่าถ้าเรากินเสร็จอะจะมาถ่ายกี่คนก็ได้เดี๋ยวจะยืนให้ถ่ายอะไรอย่างเงี้ยหนูว่าที่แฟนตอบไปเขาคงเห็นว่าตอนนั้นเราอยู่กันสองคนไม่มีผู้จัดการหรือไม่มีผู้ช่วยเขาคงรู้สึกว่าการถ่ายวิดีโอตอนกินข้าวเราอาจจะไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยถึงแม้เราจะเป็นคนสวย
อ่า
ใช่น่าจะเป็นแบบเดี๋ยวติดฟันแล้วแบบอย่างเงี้ยนึกออกไหมเขาก็เลยบอกว่าอย่าวิดีโอเลย
อ่าฮะ
คือถ้าเวลาใครเข้ามาแล้วขอถ่ายแบบขอถ่ายรูปคู่อย่างเงี้ยหนูก็ไม่เคยเจอเขาแบบปฏิเสธนะอะไรอย่างเงี้ย
ปกติพี่คาริสาก็ไม่ได้ปีนได้เสี่ยงอะไรเกี่ยวกับการถ่ายรูปอยู่แล้วใช่ไหมคะไม่ได้เหนื่อยมาก
ใช่จริงๆเหนื่อยก็ให้ถ่ายนะแต่ก็บอกว่าแบบอ่ะมาทีเดียวได้ไหมถ้าเหนื่อยแบบเกินนะอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม แต่ moment นั้นแฟนเขาเป็นยังไงบ้าง
แฟนหนูเหรอคะเขาแค่หนูว่าเขาไม่ชินมากกว่าว่าเขาไม่ได้ถูก train ให้แบบว่า
อืม
ชีวิตส่วนตัวเป็นชีวิตของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ถูก
อ่า
train แบบเรามาอะไรอย่างเงี้ยเขาคงรู้สึก ถ่ายวิดีโอเหรอแล้วมันแปลว่าติดเขาด้วยนะแล้ว
เออ
มันจะต้องยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราแค่กินอาหารแบบ ไม่ได้อยู่ในสื่ออะไรอย่างเงี้ยใช่
หรือว่าเขาก็อาจจะเป็นห่วงความเป็นส่วนตัวของเรา
หนูว่าเขาไม่ได้เป็นห่วงตัวเองนะตอนนั้นเขาเป็นห่วงเรา
อืม
อ่าใช่เขาเป็นห่วงเรา
เขาพูดแทนเราว่าแบบถ่ายวิดีโอน่าจะเป็นภาพที่ไม่สวยนะแล้วก็เราเหนื่อยมากอยากให้เรากินให้อิ่มก่อนแล้วเขาก็ทราบดีว่าถ้าเราไม่อิ่มเนี่ยเราไม่เคยจะน่ารักเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็จะห่วงองค์ประกอบ
ใช่ทุกอย่างอะไรเงี้ยแต่ว่าเราเองเนี่ยแหละที่ไปเห็นหน้าพนักงานแล้วเขารู้สึกแบบ เหวอนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยหนูว่าจังหวะแหละ
เออ อ่า อ่า
คนมาขอเราถ่ายรูปอยู่แล้วแต่หนูว่าวันนั้นมันคือจังหวะแล้ว คำขอร้องมันคือวิดีโอมากกว่าใช่
อืม
แต่เราก็ใส่ใจมากเลยนะถึงขั้นมาพิมพ์ขอโทษ
อัดคลิปเป็นคลิปเลย
หรือ
เออ
เออไม่รู้สิตอนนี้คนเศร้าง่ายไม่อยากให้เรื่องเล็กๆไปสะเทือนใจใครอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาจะจำ นานเกินอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
อ่า
ก็คือเราก็เป็นห่วงความรู้สึกเขาเหมือน
เรื่องนี้
ใช่เป็นห่วงเพราะว่าเขาคงไม่ได้อยากจะมาถ่ายหรอกแต่เขาน่าจะโดนสั่งมาอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยใช่
กัน
มองว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ต้องแลกของชีวิตคนบันเทิงไหมคะพี่คาริสา
มันแลกไหมหนูอยู่มานานจนหนูไม่ได้คิด เรื่องนี้ไปแล้วอะเหมือนมาตั้งแต่14อะแล้วพอเด็กอะมันถูก
อืม
train จนมันก็อะไรที่อลุ่มอล่วยได้ก็ทำให้คนที่เขามาหาเรามาเจอเราเขามีความสุขมากที่สุดอะไรเงี้ยแต่หนูคิดว่าสมัยเนี้ยเราเจอนักแสดงดาราอินฟลูเอนเซอร์ได้ง่ายมากขึ้นเพราะฉะนั้นจังหวะก็อาจจะต้องแบบ นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ก่อนมันคงแบบอีเวนต์มันต้องตื่นเต้นมากแต่เดี๋ยวนี้มันเจอง่ายขึ้นอาจจะไม่ต้อง ตลอดเวลาอาจจะไม่ต้องกินข้าวหรืออาจจะไม่ต้องแบบ หน้าห้องน้ำแล้วฉี่ราดอะไรอย่างเงี้ยหนูเคยนะแบบคุณที่รอเลยแบบตอนนี้อาจจะฉี่กระปิบได้แต่คุณพี่หนูฉี่ก่อนหนูเคยเจอบ่อยมากหน้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วมันอั้นไม่ได้อ่ะ
คนมองว่าเออมันก็ขัดกับลุคพี่คาริสาพี่คาริสาจะเป็นลุคแบบ fierce อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าครั้งนี้มาขอโทษมาใส่ใจแฟนๆมากขึ้นเลย
หนูขอโทษตลอดนะ
อ่า
อืม
ขอบคุณมาตั้งแต่14ตอนพี่เกดหนูก็ขอบคุณหนูพูดขอโทษขอบคุณมา
อืม
เอ
ตลอดคุณจะตกใจอะไรกัน
อ เออ
คือพี่กล้าจะสอนหนูแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ Come back the best soon
อืม
ค่ะ
ในเรื่องของเรื่องนี้มีอะไรอยากจะบอกกล่าวอีกครั้งหนึ่งไหมคะหรือว่าฝากเขาได้อะไรจากเรื่องนี้อืม
หรือมีคนที่ไม่เข้าใจเราไหม ที่แบบพอมันมีมา
ไม่มีอะไรจะบอกเลยค่ะหมายถึงว่า
อืม
ไม่มีใครเข้าใจหนูหรอก แต่มันไม่ได้มีใครเข้าใจเราในทุกมิติหรอกแต่ว่าเราก็ใช้ชีวิตแบบแก้ไขไปในทุกวันอะไรเล็กๆน้อยๆที่เรารู้สึกว่าเขาจะมีความสุขหรือไม่มีความสุขก็ค่อยๆทำไปคือหนูก็ไม่ได้ถูกหรือน่ารักตลอดอะไรอย่างเงี้ยมันก็ มนุษย์อะอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าจะเป็นดาราเป็นอินฟลูเป็นคนธรรมดา ไม่ได้ดีทุกวันไม่ได้น่ารักทุกวันแต่มันไม่ได้เป็นสิ่งแปลกมันเป็นเรื่องปกติอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปคาดหวังอะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรื่องหนึ่งแล้วกันขายของหน่อย
ขายของค่ะ
ขายของ คอนเฟลกใช่ไหม
เคยกินไหมคะ
ยังไม่เคยเลยค่ะ
ต้องมาชิมเลยอ่ะ
อาชิม
อุ๊ยเตรียมมาแล้วไง เตรียมมาแล้วไง
เขารู้อ่ะ
เออตาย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 
มันยังไงอ่ะ
รู้ทันรู้ทัน
ทำไมไฟแดงติดหมดเลยอะคะ
เออเอาเปิดอยู่เปิดอยู่
อาชิมอาชิมอาชิมค่ะ
นิดหนึ่งนิดหนึ่งแล้วกันค่ะ ฝั่งนู้นได้ไหมคะ
นี่ค่ะชิมค่ะชิมค่ะชิมค่ะ
กลางวงสาม
อย่าว่าโอ้ยใหญ่มากเลยน่ากินมากเลยอะไรอะ
อ่า
อืม
ให้เยอะมากให้เยอะ
อ่าตอนนี้มันเป็นยังไงเป็นยังไง
เป็นกราโนล่าค่ะจริงๆอะหนูว่าชอบกินอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่าช่วงนี้คนรักสุขภาพมากขึ้นถ้าเราจะทำธุรกิจหรือว่านำเข้าอะไรสักอย่างก็อาจจะต้องเป็นอะไรที่กินแล้วไม่รู้สึกผิดแต่ก็ต้องอร่อยอะไรเงี้ยบางทีอาหารที่เป็นธัญพืชแบบกราโนล่าก็จะ
อ่า อืม
ไม่ค่อยมีรสชาติหรือว่าแห้งเกินแต่เราว่าของเราแบบอร่อยฉ่ำแค่ขอได้ลองชิมซื้อซ้ำแน่นอน
เออแต่มันก็ดีมีตัวดีสุขภาพด้วย
ดีค่ะ
อ่า
กินโชว์สักหนึ่ง
กินโชว์ติดฟันไหมล่ะ
อ่าอืม
อร่อย ขายโฆษณาเลยหนึ่ง บูทบูทค่ะบูทบูท เซรั่มยาว่าบูทบูทค่ะ
เออ
โอเคฝากอุดหนุนได้เนาะ
อุดหนุนเลยค่ะ Shopee นะคะ TikTok นะคะกินซี่ใบเมี่ยงไปซื้อกันเลยค่ะ
อ่า อ่า
support อะไรนะคะ ตะกร้ายาว่าไทยแลนด์ค่ะ support หน่อยหนูตั้งใจมากนะเซ็นทรัลมอลล์หนูไปยืนขายของหนูขายได้ประมาณ5ถุง แล้วพี่มิ้นท์ชลิดามายกต็อกไปอีก10ถุงหนูขายได้15ถุงใครบอกว่าดาราทำอะไรก็ขายได้ไม่จริงค่ะ
อ่า
ไม่จริงค่ะไม่ขนาดนั้นค่ะต้องอดทนต้องสู้เหมือนกันเศรษฐกิจนี้ค่ะ
แล้วแบบนี้เรานอยไหมพอแบบมันขายไม่ได้
นอยไหมหรอ ก็อาจจะนอยแหละถ้าถือมาขนาดเนี้ย <laughs> ไม่หรอกค่ะก็ มันเป็นเหมือนนักแสดงเราก็ต้องมีชั่วโมงบินใช่ไหมคะแล้วเราพอมาเริ่มขายของมันก็ต้องมีชั่วโมงบินประมาณนั้นหนูว่าหนูเพิ่งเริ่มก็ อย่าไปเสียใจทุกคนหนูว่ามี mindset ว่าวันนี้ขายได้เท่าไหร่แต่อย่างน้อยได้เงินกลับบ้าน คือมันอาจจะไม่ได้รวยวันนี้แต่ทุกวันมีเงินหนูว่าเราต้องมี
เออ
mindset แบบนั้นนะคือขายของหลักร้อยมันรวยยากอยู่แล้วอะ
แล้วเราลงทุนไปเยอะไหมกับสิ่ง
ก็เยอะค่ะ
หลักเท่าไหร่อ่ะบอกว่าเราขายได้หลักร้อยแต่เราลงทุนไปหลักเท่าไหร่แล้ว
น่าจะล้าน <laughs> เพราะว่าเรานำเข้ามาเราก็ต้องนำเข้าทั้งคอนเทนเนอร์มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ารสชาติใหม่ๆกำลังจะเข้ามาค่ะแล้วก็ดีใจที่แบบเหมือนให้คนได้ชิมแล้วเขาก็ชอบแล้วกลับมาซื้อซ้ำส่วนมากลูกค้าคือซื้อซ้ำค่ะ
โอเคค่ะแล้วฝาก
อร่อย ฝากด้วยนะคะเดี๋ยวจะน่าเกลียดเกินค่ะมายานะคะ ดูซีรีส์นะคะอย่าไปกินอะไรที่มันเสียสุขภาพนะคะกินยาว่าแล้วดูซีรีส์มายานะคะเพราะว่าแบบมันกำลังมันแล้วมันแบบมันเพลินนึกออกมาแล้วก็ healthy ด้วยใช่ประมาณนั้นนะคะฝากด้วยค่ะอยู่ด้วยกันตลอดไปนะคะพี่ๆหนูก็อยู่มาเป็น10 ปีแล้วหนูก็ตื่นเต้นขอบคุณค่ะ
เออแต่อร่อยอร่อย
อร่อยไหมคะ
อร่อย
นี่ค่ะเชิญ
เป็นลัง
จริง
กินเป็นลัง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อร่อยมากกินเป็นลังชอบแบบ
ไม่เนี่ยปันเข้ามาแล้วเนี่ยเข้ามา
กินไปเลยทีละถุง
ทีละถุงเลย
ทีละถุงเลยใช่ยายปันกินทีละถุง
ขอบคุณค่ะ
เฮงๆปังๆนะคะพระสงฆ์